สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมามาเก็บ quest ประจำวันกันนะฮะ ก็ มาดูว่า มันต้องทำอะไรบ้างนั่นเอง แบบยังไงอะ น้องๆถามว่าจะเวลยังไงให้ไวใช่ไหมครับ เวลไวก็คือการเก็บ quest นะครับ แล้วก็มันก็ใช้เวลาไม่เยอะสักเท่าไหร่ด้วยนะฮะ ก็มาเริ่มจากการอัพ skill ก่อนเลยนะครับ อัพ skill ไหนก็ได้นี่คือ อ่า อัพตัวเลเวลน้อยก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากเสียเงินเยอะนะฮะ แบบนี้นะครับ เลเวลน้อยคือเลเวล skill น้อยนะครับ ก็เสร็จแล้วเนาะ ผ่านด่านสิบด่าน อันนี้เดี๋ยวเราไปทำกัน เดี๋ยวเราจะสุ่มสิบครั้ง เอ้ย สุ่มห้าครั้งก่อนนะครับ อันนี้ผมกด อ่า รับฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็สุ่มสิบครั้งนะครับ ทำไม ถามว่าทำไมก็ขี้เกียจนะฮะ อาจจะถ้าไปรอเวลามันก็ต้องใช้เวลาเยอะใช่ไหมครับ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่านะฮะ แล้วก็ผ่านด่านพิเศษ นี่ก็ ผ่านไปหมดแล้วนะครับ ก็จะหาแต่ด่านหลังๆเอานะฮะ เพราะว่า มันจะได้ สี่ห้า ชิ้นนะครับ อ้าว วันนี้เป็นวันคูณสอง อ้าว วันนี้ได้หา friendship แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สี่เนาะ โอเค ก็มารับของกันดีกว่านะครับ เอ่อ มีกิจกรรมใช้สะสม โอเค ก็ไม่ได้แย่อะไรนะฮะ อืม แล้วก็ใช้เพชรรับรางวัลใช่ไหม ช่างมันก่อนนะครับ แล้ววิธีดองขนมปังอย่างที่บอกไปหลายๆครั้งนะครับ น้องๆอาจจะยังไม่รู้ว่า มันต้อง วี สาม ก่อนนะครับ ถึงจะดองได้ เจ็ดชิ้น นี่นะฮะ ถุง วี ไอ พี สุดคุ้ม ก็ วี สอง หนึ่งร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ วี สาม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร จะได้สี่ชิ้นใช่ไหม รวมเจ็ดชิ้นนะครับ ต้องซื้อสองอันนี้ทุกวันนะฮะ แล้วก็ไม่ใช้ รอใช้พวกกิจกรรมหรืออาจจะช่วงคูณสองนะครับ แล้วแต่ น้องๆจะใช้เลยนะฮะ อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ผ่านด่านสิบด่านใช่ไหม เราก็ส่งพลังงานให้เพื่อนก่อนนะครับ แล้วก็รับคืน อ่า เราก็ได้มาแล้วนะครับ ผ่านด่านก็พยายามทำค่า friendship นะครับ ตัวละครที่ เป็นตัวหลักของน้องๆ หรือเพื่อนๆนะครับ ก่อนนะ อันนี้เป็นโฮโอแล้วกันนะครับ อ่า นี่ได้ตั้งสิบสองชิ้นนะครับ เพราะว่าคูณสอง โอเค อัพไป อัพไป อ่ะ เราก็เสร็จ quest แล้วนะครับ แล้วเราก็ไปต่อสู้ในสนามประลอง อันนี้ต้องกดไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ เพื่อว่าเผื่อว่า เวลามันจะได้รีนะครับ เพราะว่าการจะต่อสู้แต่ละครั้งต้องใช้ประมาณสิบนาทีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องรอนะฮะ โอเค กดไปเลยดิ กดข้ามไม่ได้ เออ เดี๋ยวรอ รอให้เขาตีเสร็จกันก็ได้นะครับ หรือจะกดเองก็ได้ครับผม อันนี้ เรากดกระทืบไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ยิงเนาะ ติดโล่อีก เคลียร์โล่ไป พ่นไฟ เรียบร้อยนะครับ ก็จบแล้ว สู้อย่างนี้สามครั้งนะครับ พยายามอย่าให้ขาด ต่อให้แพ้หรือชนะก็ต้องสู้นะครับ เพราะมันได้ อี พี ถ้าเราจะเอา อี พี เราต้องกดทุกวันนะครับ และจริงๆอาจจะใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะฮะ หรืออาจจะครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำผมว่านะ อ่ะ อย่างมี อย่างวันนี้เป็นวันคูณสองนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ ไหว้ก่อน เอาของ <laughs> เอาพลังงานด้วยนะฮะ แล้วก็ไป อ่า เข้าร่วมเดินป่านะครับ ถ้าเป็นวันคูณสอง กดแบบสิบก็พอนะครับ เอาแค่ quest นะฮะ แต่ถ้าเลเวลตันแล้วไม่ต้องกดก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปเก็บคริสตัลสะสมนะครับ โดยวันนี้เป็นธาตุพืชหิน ปกติผมใช้ตัวอะไรดีวะ <laughs> ลืมแล้วเนี่ย หนึ่งล้านห้า เอ้ย สิบห้าล้าน ตัวอะไรตีวะ อ๋อ ต้องมี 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 นี่แหละ เป็นธาตุเหล็ก ผมจะใส่อาวุธเหล็กให้เขานะครับ อ่า เป็นอันนี้ อาเซอูใช้ในวันนี้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าตี damage เหลือครึ่งเดียว อืม มันเป็นธาตุไหนวะ ต่อสู้แมลงเหล็กน้ำแข็ง ก็เอาเซเลบีแล้วกันนะครับ เพราะตัวไม่มีนะฮะ เอ่อ ตัวไม่พอ ก็ยังไม่ได้ทำด้วยนะครับ เอ่อ ผมใช้เป็นโซน่านะครับ แล้วก็ เอานิสัยลดความไวนะ มาดึงในวันนี้ ไม่รู้ว่าได้เรื่องมากน้อยขนาดไหน จะดึงเท่าเดิมหรือเปล่า <laughs> ก็พยายามกดออกนะครับ เข้าใหม่ให้หินมันอยู่อันแรกนะฮะ เราจะได้ ตีได้เยอะขึ้นนั่นเอง ตามนั้นเลย โอเค นี่อย่างนี้นะครับ อยู่อันแรก พลังความไวก็จะน้อยกว่า นี่แหละ ก็ จริงๆต้องเอาเซราบีไวกว่า แต่ผมลืมใส่เขี้ยวแน่เลยนะฮะ ตั้งตีไลออดไว้ โอเค พยายามทำ quest ก่อนนะ อันดับแรกก็ พี วี พี นะครับ ตามมาค่อยอย่างอื่น อย่างนั้นนะ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ยิงเลเซอร์เข้าไป อ่า เดี๋ยว เสียงเกมอีกนิดนึงดีกว่านะครับ เพื่อจะได้อรรถรสนิดนึง โอเค ยิง buff damage นะครับ แล้วก็ยิงกระทืบเนี่ย ตามนั้นหรือกาขาโหด กระโดดกระทืบ บ้า เอาแล้วไง ยิง ยิง เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พยายาม ทำ damage ให้สูงๆนะครับ เพื่อ นั่นแหละ เราจะได้ตังค์เยอะขึ้นนั่นเอง การเล่นให้โปเกมอนของเราเก่งหรือมีพลังเยอะนะครับ ต้องเล่นทุกวัน เก็บ quest ให้หมดนะครับ ก็ รับพลังงาน <laughs> ได้ก็รับนะครับ รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อาจจะพลาดไปวันละครั้งสองครั้ง ก็ได้เหมือนกัน มั้ง <laughs> แล้วแต่นะฮะ จริงๆ เอ้ย ก็ผิด ไม่เป็นไรนะฮะ เอาเลยแล้วกัน โอเค มันมันได้สิบสองล้านเองวะ น่าจะกดผิดนะครับ ได้ล้านห้า เดี๋ยวว่ากันต่อนะครับ ผมก็ ใส่ของเซตนี้ไว้เลยแล้วกันนะครับ ผมจำไม่ได้ละ ว่าใช้ตัวอะไรตี ต่อสู้สนามประลองนะครับ เหลืออีกห้านาทีเราไปกดยิมก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ อ่ากวาดล้างไปเลยนะฮะ อัตโนมัติ ก็อันนี้เป็นก็มันก็สบายขึ้นหลังจากที่มีกวาดล้างออโต้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปถึงข้างใน โอเค เราก็ กดไปได้หลายยิมแล้ว นะฮะ แต้มก็ได้มาเยอะพอสมควร กล่องนี่จะเปิดเลยก็ได้ ไม่เปิดเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ จังหวะนั้นๆ โอเค เสร็จแล้วกวาดล้างยิม แต่ในช่วงคูณสองนั้นนะครับ แนะนำให้รียิมดีกว่า มันจะได้แต้มเยอะขึ้น ถ้ารีได้ก็รีนะครับ ถ้ามีเพชร หรือถ้ามีเพชรน้อยนะครับ ก็ยิมรีเฉพาะ ยิมด้านหลังก็ได้นะฮะ เอาสักสี่ยิม มัน มันได้แต้มเยอะนั่นแหละ โอเค มาถึงศึก tower นะครับ อันนี้ก็กดไปเลยก็ได้นะ อ่า อันนี้เราข้ามนะครับ เพราะว่า เราสู้ไปแล้วใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องสู้ใหม่ เพราะมันได้ค่าพลังเท่ากันนะครับ ไม่ว่าน้องๆจะอยู่ แบบไหนก็ตาม อันนี้เป็นแต้มพรสวรรค์ สามสิบ แปด ถามว่าอย่างนี้จะซื้ออย่างไรนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเป็นพวกคีอันนี้ฟื้นฟูเลือดเราไม่ต้องไปกดมันหรอก เพราะมันไม่ได้ฟื้นฟู เพราะโปเกมอนเราไม่ได้ตาย หรือเลือดลดนะครับ อ่า ถ้าได้ความไวมาจะดีมาก หรือ damage นะฮะ ก็จะช่วยได้เยอะขึ้นในเรื่องผ่าน Six Tower นะครับ โอเค กดไปเลย แบบนี้นะฮะ อ่า เหลืออีกสองครั้งเนาะ speed โอ้ วันนี้ speed มาเยอะเลยนะครับ ยิ่ง speed มาเลอะ <laughs> เยอะ เลอะเลยนะ เยอะเราก็จะผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้แนะนำเป็นเปิดสองครั้งนะครับ นั่นแหละ อ่า ถ้าเปิด สิบครั้งผมว่าแม่งคงได้เยอะ แต่สองครั้งก็เหลือแล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้เพชรค่อนข้างเยอะ อ่า เราก็จะได้ของพวกประดับอย่างนี้นะครับ แล้วแต่สุ่มในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะ วิธีผ่านเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง อันนี้ผมจะผ่านไปก่อนนะฮะ ผมจะเลือกระดับแบบยากสุดนะฮะ เพื่อจะได้แต้มเยอะแล้วก็แต้มพรสวรรค์เยอะนั่นเอง พยายามคำนวณเวลาให้ดี เพราะว่าเราจะได้ไวขึ้นนั่นเอง เราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับ โอเค อันนี้บัฟ ผมจะซื้ออันกลาง ซื้อคีกดออกนะครับ มาถึงชั้น สี่สิบเจ็ด ละ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกอันสุดท้าย ยากสุด พลังของเขา สองล้านสองนะครับ ก็เป็นคนในเซิร์ฟนี่แหละ แต่พลังจะเพิ่มมากขึ้น จะถูกอัปเกรดขึ้นมานะ แล้วแต่ว่าเขาจะไวได้มากน้อยขนาดไหนด้วยนะ โอเค บินเข้าไป พ่นไฟได้ยังไง กอร์ดอนพ่นไฟก็โหดนะครับ skill แรงทุกอย่าง แต่ตีธาตุบินไม่ตายนะครับ ส่วนมาก เฮ้ย แต่ตะกี้นกผีก็ธาตุบินไม่เหรอ ในระดับพอๆกันนะครับ อาจจะตีไม่ตายบางตัว โอเค อ่ะ ทีมผจญภัยนะครับ อันนี้กดได้ก็กด คือรอระดับ B หรือระดับ A ขึ้นไปก็ได้นะครับ หรือจะรีแล้วกดทิ้งไว้ก็ได้นะฮะ แล้วค่อยมากดรับอีกทีนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ อ่า อ่ะ อันนี้รีไปเลยก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ วี เก้า หรือ วี สิบ ขึ้นไปสามารถกดกวาดล้างได้นะครับ ก็จะสู้ได้สองครั้ง ครั้งแรกเรากดไปก่อนนะฮะ ครั้งที่สองเรากดกวาดล้างได้เลย แล้วสู้อีกทีเดียวนะครับ ก็จบ quest ของ อ่า การผจญภัยใช่ไหม โปเกมอนลีก เรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่คน แต่ชอบนะฮะ โอเค เรากดเองก็ได้หรือจะปล่อย auto ก็ได้ถ้าโปเกมอนของเรานะ แต่ถ้าเป็นทีม ลิซาดอนกดกด auto ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าลิซาดอนจะตายก่อน นั่นเอง เราต้องหาตัวอื่นหรือทีมอื่นมาเพื่อกด auto นะ เพื่อในความสบายของเรา ก็อยู่ที่การเลือกใช้โปเกมอนด้วยนะครับ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่วะ เดี๋ยวลองไปรับ quest ก่อนนะครับ ว่าเราทำเสร็จไปกี่อย่างละอ่า โอเค กดสู้ต่อนะครับ อันนี้เป็นนั่นแหละ การท้าทาย ถ้ากดท้าทายส่วนมากจะเจอคนที่พลังน้อยกว่า หรือถ้าเราไม่ติดอันดับก็อาจจะเจอพวกคนเวลสูงๆนะครับ แล้วแต่จะกดก็ได้นะฮะ ท้าทายหรือธรรมดาก็ได้ ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็สู้ไปสองครั้งแล้วนะ เหลือแค่สอง quest เอง ก็จะเสร็จหมดแล้วนะครับ ไปศึก tower ต่อนะครับ เอ่อ เจอ จี จี กอร์ดอน เขาใช้เป็นกอร์ดอนใช่ไหมครับ ผมกลัวว่าผมจะกระทืบไม่ตาย เดี๋ยวลองดูก่อนว่าพลังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เราก็กดซื้อ buff ไปแล้วด้วยนะครับ เราไวกว่านะ นกผีมันดีตรงที่เคลียร์โล่ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ไม่ตายจริงๆด้วยนะ โอเค เรายังดีที่มีโล่นะ ยังดีที่มีโล่ เกี่ยวไหมนะ พ่นไฟแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโดนกระทืบมาแล้วอยาก ในที่นี้คือพลังป้องกันเราไม่ได้น้อยนะ แต่ damage ของแต่ละตัวมันเยอะขึ้นแค่นั้นเอง เราจะโดน damage หนักขึ้น นั่นเอง เนาะ อ่ะ มาถึงชั้นห้าสิบเราก็ซื้อ buff นะครับ ถ้ามีอย่างนี้เราซื้อสามอันนะ เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มคีถ้าคีเจ็ดสิบแล้วผมว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เก็บ buff ไว้ซื้อที่อื่นนะ อันนี้พลังเขาเยอะกว่าเดิม ถ้าเราแพ้หรือตายเราก็ออกใหม่นะครับ จะเป็นอย่างนั้นไป อ่า เคียโร่นะครับ ออดอนเปิดปั๊บ โอโอยิง อติได้ไหม โอเค ตายนะครับ อันนี้ยิงอติได้ไหม โอเค เรียบร้อยนะครับพ่นไฟ จบ ได้เรื่องนะครับ damage มากโขลสำหรับศึก tower โอเค พยายามเปิดครั้งที่สองด้วยนะฮะ ถ้ามีเพชร มันจะได้แต้มพรสวรรค์เยอะขึ้น อ่า ใครวะเนี่ย <laughs> กดไปก่อน เลเวลแปดสิบห้าพลังถูกอัปเกรดมาเป็นสามล้านนะครับ ก็ อืม พ่นไฟนะฮะ อันนี้ก็บินนะครับ แล้วก็ พ่นไฟดีกว่านะ ก็คิดแล้วก็คำนวณไปด้วยสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ แต่น้องๆอาจจะลำบากในการผ่านด่าน tower ในช่วงแรก ผ่านสิบ ยี่สิบ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ อย่างนี้คิเยอะแล้วนะครับ ก็เอาพลังเป็นพลังป้องกันไป จะช่วยได้เยอะกว่านะครับ อ่า ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังป้องกัน เจอก็เป็น ดิซาดอน เนาะ จริงๆ ถ้าเจออย่างนี้นะครับ ต้องดูก่อนว่า กีรัสเขาไวกว่ากอร์ดอน เอ้ย กีรัสเขาไวกว่าลิซาดอนหรือเปล่า ถ้าลิซาดอนไวกว่า เอานกผีออกได้นะครับ อืม เดี๋ยวลองดูเปิดบัฟก่อนนะครับ ว่าจะยิง ตายไหม อ่า ตายนะครับ คือถ้าเราฆ่าเขาไม่ตายเนี่ย ปัญหามันจะเกิดตรงที่ นั่นแหละ โล่มันแรงนะฮะ โล่เขาจะแรงมาก เขียนตีเลยแล้วกันนะครับ ไม่เข้าด้วย โอ้ยาบ เราค่อนข้างเสียเลือดเยอะนะครับ เรากดออก จากการต่อสู้นะครับ แล้วก็ไปสู้ใหม่ แต่เราไม่สามารถเลือก ระดับใหม่ได้นะครับ เราต้องสู้ระดับเดิมเห็นไหม ก็เดี๋ยวผมจะอันติ บางกีฬาสนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะทำเหมือนเดิมไหม บางทีการเลี้ยง skill ก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะฮะ โอเค ยิง อ่ะ ใช้กอร์ดอนอันติบางกีฬาสนะครับ แล้วก็ อ้าว ติดโล่ใช่ไหม ผีดูดครับ เอาเรา บินไปเลยก็ได้ โอ้ยไม่ตายเลย นกผีเราจะตายแล้ว โอเค เอาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่าไปรอบหน้า เผื่อเจอบัฟเพิ่มเลือดก็ซื้อก็ได้นะ เราไม่ได้ห้ามอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ ก็เปิดสองครั้ง เห็นไหมฮะ ได้แต้มพรสวรรค์ด้วย เอาไว้อัพนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการอัพนะครับ ผมแนะนำให้อัพ speed นั่นแหละ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกต่อ ตามนั้น อ่า สามล้านแปดนะครับ โอ้ เอาเรื่อง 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 อันติเลยแล้วกันนะครับ ดูท่า ต้องตายแน่ๆ โหไม่เข้าเลย เรา อย่างเงี้ยเราออกทันไหมเนี่ย <laughs> บ้า ลืมดู น่าจะไม่ทันนะครับ เอาทัน <laughs> ยังอยู่ดีมีสุข เอาไงดีอะ เอานกผีออกนะครับ แล้วก็ เอาลิซาดอนเข้า ลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยว ไปใส่พวกประดับเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเอา การมีหลายทีมมันก็จะช่วยให้ อย่างนี้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะผมเปิดบัฟไปก่อนแล้วกัน <laughs> ตาย <laughs> ไปไปเดี๋ยวไปดูความไวของกอร์ดอนก่อนนะฮะ ไหนว่า ลิซาดอนไวสี่พันสี่กอร์ดอนไวหกพันเก้า อืม อันนี้ค่อนข้างเป็นปัญหานะฮะ เอาไงดี อันนี้ความไวหกพันกว่า ก็ ก็ อ่ะ โอเค เราเปลี่ยนนะครับ โดยใช้เซราบี ยืนกลาง กิราติน่า ขวานะครับ แล้วก็ ไม่ใช่กิราติน่า เดียก้ายืนขวา กิราติน่ายืนซ้ายนะครับ ถามว่าเอากิราติน่ามาทำไม เอามา กัน damage ของเดียก้านะครับ ถ้ามีโล่มันก็จะดี ถ้าไม่มีโล่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เขาจะตายไปก็ อืม เซราบีไวช้ากว่าเดียก้า เดี๋ยวขอไปใส่ ชุดพวกประดับก่อนนะครับ ให้มันไวกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียรอบ turn ในการตีนะฮะ จริงๆทำลิซาดอนไวกว่า หน่อยก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เอาเซราบีไว ดีกว่า โอเค ใส่ค่าใส่ตัวสัมพันธ์นะครับ ให้ริว แล้วก็ใส่เสื้อ ไหนว่าเสื้อ อ่ะ นี่เนี่ย หกพันหก ไว้กับเดียก้าแล้วนะครับ จริงๆ ถ้าไวกว่าอย่างนี้ก็โอเคแล้วล่ะ จริงๆ เราแค่ตี ตีตัว แบบหนึ่งแบบหนึ่ง เดียก้าก่อน พยายามเคลียร์เดียก้าก่อนนะครับ อาร์เซอุส ถ้าไม่ได้เก็บ stack ก็ไม่แรงแต่ ศึก tower นี่มันจะแรงอยู่แล้ว <laughs> น่าจะนะ เดี๋ยวว่ากัน อ่ะเราโดนตีใช่ไหมเราอันนี้ยิงเดียก้าไปเลยเคลียโร่นะครับ แล้วก็เดียก้ายิง ปั๊บเห็นไหมฮะกิลาติน่าไม่มีผลถึงความไวเราจะช้ากว่า ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เคลียร์โลของเซเลบีไปก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ จะเปิดโล่ก็ได้นะครับ หรือไม่เปิดก็ได้อ่ะแต่ผมไม่เปิดดีกว่านะครับ แต่ยิงอาเซอุสให้ตายก็น่าจะ จบแล้ว อันนี้ อยู่ที่เราจะเลี้ยงเลือดหรือเปล่านะครับ จะเลี้ยงก็ได้ไม่เลี้ยงก็ได้นะฮะ เลี้ยงเลือดคือเลี้ยงเลือดให้เซเลบีนะครับ ก็เซเลบีตอนนี้เลือดน้อยเนาะ อ่าล้าง buff ละ กระทืบตายไหมเนี่ย ถ้าเหลือเซเลบีตัวเดียวนะครับเราก็จะเลี้ยงเลือดได้จนเต็มหลอดอยู่ที่ damage ของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเยอะมากน้อยขนาดไหน อันนี้ damage เยอะเกินไปนะครับ คิดอย่างนี้จะซื้อก็ได้นะครับไม่ซื้อก็ได้ไม่รู้แต้มมันสะสมถึงมุ้งนี้หรือเปล่านะ ก็ผมซื้อแค่อันเดียวแล้วกัน เราเจอเป็น จี จี นะครับกอร์ดอนเดียก้า จริงๆเราใช้เดียก้าก็ได้นะครับแต่ เดี๋ยวดูก่อนว่า ลิซาดอนของเราจะเคลียร์โล่ได้เปล่าถ้าไม่ได้เดี๋ยว เอาเอานกผีแล้วกันนะครับ เพื่อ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 อะไรเพื่อความไว ในการผ่าน ในการผ่าน เขาน่าจะไวกว่านะครับ เพราะว่าพลังถูกอัพมาแล้ว นั่นไงไวกว่า ทุกตัวเลย อ่านกผีเคียโร่นะครับแล้วก็เซเลบีเปิดปั๊บโล่ก็ได้ เพราะตาหน้ากอร์ดอนต้องยิงแน่นอนอ้าวไม่ตาย จบอย่างนี้ เดี๋ยวลองเปิด buff damage ดูนะครับ ถ้าเซเลบีติดโล่เราก็จะสบายขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าไม่ติด ต้องดูว่ากอร์ดอนจะกระทืบตายหรือเปล่า แค่นั้นเองครับ มันปรับได้ฮะ เปิด buff damage อ่าติดโล่นะครับ ยิง อ่าเหลือเขาเหลือโกดอนตัวเดียวนะครับไม่ใช่กอร์ดอนตัวเดียว เขาเหลือแค่นี้นะฮะก็กอร์ดอนไม่ค่อยหลักอะไรเราเปิดโล่ดีกว่านะครับกันพลาด ก็ยิงกอร์ดอนไปนะฮะ โอเคเหลือเซเดบีตัวเดียวแล้วก็ด่าน <laughs> ลืมไปมันติดมึนนะครับโอเคเคลียร์ก่อนเคลียร์โล่ก่อน อ่าอย่างนี้ไม่มีโล่แล้วนะครับเราก็ยิงได้เลย ก็มีกดผิดกันบ้างนะครับของอย่างนี้มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ ชนะก่อนต่อสู้เรียบร้อยนะครับ อ่า เราก็กดรับรางวัลนะครับ อ้าว ได้ใบ advance ระดับสูงด้วยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเพราะเพิ่งได้ <laughs> อ่า กดรับรางวัลนะครับ เรียบร้อย อันนี้มีไหม ก็เข้าไปนี่นะครับ ระดับตำนาน เราก็กดไปเลย อันนี้กด auto ก็ได้นะครับ แนะนำทีม แต่ต้องดูก่อนว่า อ๋อ ได้แค่ทีมเดียวนะครับ ยี่สิบห้าหมดเลยเนาะ อ๋อ ไม่เป็นไร กดไปเลยนะครับ มันยังได้อยู่ อ่า เราได้เวลา พี พี อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ กดจับคู่ธรรมดาก็ได้นะครับ จับจับคู่ท้าทายก็ได้ จับคู่ท้าทายมีโอกาสเจอเลเวลน้อยนะครับ ก็เราจะสบายในการเก็บ อ่า ค่าชนะต่อเนื่อง ตามนั้นเลย ไม่กลัก ไม่กลักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว quest อีกอย่างหนึ่งก็คือ สะสมคิตตัน อันนี้จะเก็บเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมตีไปเลยก็ได้ แล้วเราจะไปตีเวอร์กันต่อนะครับ ยิง อืมฮึเหมือนไวมันเสียนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ตีไปเรื่อยๆ ก็ buff damage หายใส่ buff ถ้ามีเซเลบีนะครับ ถ้าไม่มีก็เอาตัวที่ชนะธาตุมา แล้วก็ตัวลดไว มันจะช่วยได้เยอะพอสมควร โอเค ยิงไปก่อนนะครับ เดียก้ากระโดด สกิลแรก เมทัลบูช อ่า เราก็จะจบแล้ว เย็นๆค่อย ตอนเช้าก็กดไปเท่านี้นะครับ หรือกดทีเดียวเย็นๆก็ได้นะฮะ กดเย็นๆอาจจะ ไม่เจอไมตรีนะครับ ไมตรี มันต้องกดตอนช่วง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงหรือ ห้าโมงเย็นนะครับ ถึงหนึ่งทุ่ม ก็ราวๆนั้นนะครับ โอเค เราก็เคลียร์ quest เสร็จแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ อืม ก็เดี๋ยวไปต่อการแข่งโลกดีกว่านะครับ ดูว่า มีตัวอะไร มากน้อยขนาดไหนนะครับ โห เจอพลังล้านเดียว <laughs> กดข้ามทั้งหมด อันนี้ไม่ต้องใส่ในคลิปก็ได้เนาะ เดี๋ยวมันจะเปลืองเวลานะครับ อ่า อันนี้ก็เหลือแค่ กด auto นะครับ อาจจะใช้เวลาแค่สิบหรือยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ quest ประจำวันก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ เกลี้ยงเลย เข้าร้านค้าด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อพวก หินอัปเกรดนะครับ ประดับ อ่า แล้วก็พลังแห่งเหล็ก ไม่ใช่ดิ มันก็จะสุ่มนะฮะ ก็พยายามซื้อให้หมดนะครับ ถ้ามีตังค์ ถ้าไม่มีตังค์ เราก็เอาไปอัพ skill ก่อนนะครับ เหมือนเดิม ร้านค้า วี ไอ พี ถ้ามีก็เช็คด้วยนะครับ เผื่อมี skill สี่ออกมานะฮะ อันนี้เราก็รีไปแล้วนะครับ อ่า พยายามรี ด้วยนะฮะ เอาให้ถึงสักร้อยหรือแต้มที่พอมีก็พอนะครับ ส่วนใครที่ อยากได้โปเกมอนหรือนิสัยยังไม่มาก็พยายามดูด้วยนะฮะ เผื่อนิสัยอาจจะมาในวันนี้ เช็คดูทุกวันนะครับ เพราะนิสัยรีตอนตีห้านะครับ เนี่ยแหละครับ หนึ่งวันในการเล่น ก็มีเท่านี้นะครับ คลิปนี้สำหรับ การเก็บ quest ประจำวันนะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร ไปแล้วครับ see you again นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ